สวัสดีเด้อพี่น้องผู้ติดตาม FC ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้อง ลาวสามัคคีได้เวลาละพี่น้อง เกินไปหน่อยหนึ่งอยู่เพราะว่าฝนตกไฟดับพี่น้อง เมื่อตอนเช้าฝนนี่ก็เลยลงมา ถ่ายหน้าปกจังหน่อยก่อนจังไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เก่งคือเก่าล่ะ ชุดลาวสามัคคี เก่งเต็มที่คือเก่า เต็มพิกัดคือเก่าพี่น้อง อย่าหลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งลาวสามัคคีแล้วบอกต่อๆ กันไป ของดีๆ มีค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่กันล่ะพี่น้อง หาเงินซื้อกับข้าวยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็สิโชคดีกันทุกคนอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเดินทุกรูดอยู่ เข้าทุกรอบอยู่รูด มีแตกนำ มีเจาะนำไปเรื่อยๆ ปะปนกันไปแล้วพี่น้องเนาะ ให้เข้ามาแล้วก็ดีใจนำผู้ติดตาม ผู้เขามาหา มาเบิ่งมาดูแลกัน ก็สิได้โชคลาภกันทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ไปเบิ่งลาวสามัคคีต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ป้องปายบาดนี้ สุผู้สุคน ผู้ติดตามรับชุดลาวสามัคคี เขาหมดสุลาวเลยพี่น้อง ตั้งแต่ 1 ถึง 7 เลยพี่น้อง เขาเจ็ดรูดพี่น้อง เก่งอยู่ พวกผู้ใดเซียนรูดเซียนแล่นทั้งหลายก็ใครอยู่ บ่มีแตกพี่น้อง บ่มีเจาะมื้อนี้ มีแต่รูด นี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องอย่าถิ่มคู่รูดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันดีๆ คู่รูดนี่คือเก่ง สองตัวนั่นละ ลางเทื่อปู่ก็กลมตัวมักส่วนตัวนั่นน่ะ บางเทื่อก็เป็นตัวสำรองตัวคู่เขานั่นละ คู่นี่ละคู่เก่งพี่น้อง ที่จัดให้พี่น้องซุมื้อซุมื้อนั่นละ เขารูดซุมื้อซุมื้อก็มีหลงเหลือพุ้นละพี่น้อง ได้หยอดตู้ ได้เก็บไว้ ได้ออกป้ายแดงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่ ไอ้มื้อวานนี่ลาวสามัคคีก็เดินสุดเลยพี่น้อง เจ็ดรูดพี่น้อง เจ็ดลาว เจ็ดลาวก็เจ็ดรูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกลาวแม่พี่น้อง หกลาวก็ได้หกรูดพี่น้อง หกลาวได้หกรูดเด้อ บ่แม่นเจ็ดพี่น้อง หกลาว หกลาวกับกาสาด เรื่องอันเจ็ดจังแม่นของชุดประตูไซมีนิเคอิอยู่นำ อันนั้นมีญี่ปุ่นอยู่สอง อันนั้นก็เป็นหกคือกันนะมั้ง ว่ามันเป็นหกคือกันนะ อันนี้ก็หกคือกัน หกกับหกละพี่น้อง เอา ก่อนสิไปเบิ่งของวันที่ 8 ก็เบิ่งวันที่ 7 มื้อวานที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 7 พฤษภา 2568 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 5 เข้า 3 พี่น้อง เข้า3 อีกเข้า5ไหมพี่น้อง ได้55รูด ลาวอาเซียน เด่นเก้ารองศูนย์ไปเข้าศูนย์พี่น้องได้80จับ90เป็น80รูด มานี่ก็มาลาวสามัคคี ก็มาเด่น3รองห้าเข้าตัวสำรองพี่น้องเข้าห้า ก็ได้95รูด มาลาว VIP ก็เด่นเก้ารองห้าก็เข้าห้าอีกพี่น้องเข้าตัวสำรองอีกได้56รูด ก็มา ลาว VIP กะ เด่น หยังล่ะพี่น้อง เด่น ลาว VIP กะเด่นห้า เด่น 95แล้วก็มา ลาว VIP ก็เด่นเก้ารองห้าก็เข้าห้าอีกพี่น้องได้56ลาวสตาร์ VIP ก็เด่น2รองเก้า ก็เข้าเก้าพี่น้องเข้าตัวสำรองอีกได้97มาลาวกาชาด เด่น1รอง0นี่กาชาดจังได้ตัวเด่นเลยพี่น้องได้14เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่างเวลาไปหลายแล้ว มาเบิ่งลาวสามัคคีนำกันสูตร6สูตร6ลาวมาถ้าได้เอาลงหมดละพี่น้องเต็มกระดาษ A4 พุ่นละ พี่น้องนี่ เอาคักๆเนาะพี่น้องเนาะเอาเต็มๆเอาจนกระเป๋าแน่นกระเป๋าตึงพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่8พฤษภาคม2568จับคู่78ตัวใหญ่ยี่หรอกเนาะพี่น้องเนาะผู้ลางคนว่า ตัวน้อยโพดปูสันมันเต็มหน้ากระดาษพี่น้องเลยขยายเบิ่งกันเอาเด้อ78 56มันน้อยดอกซ้ำนี่พอเบิ่งอยู่ขยายเอา ถ้าผลส่งมาให้ปูตัวน้อยๆแดงๆ ขยายเบิ่งเอาพี่น้อง จังได้ออกอากาศให้พี่น้องเห็นดิ67จังมันลำเลียงให้พี่น้องเห็น ยามเพิ่น ส่งออกอากาศมายามเพิ่น ไม่ออก วิ่ง 6 7 วิ่ง6 7กลม6 7ล่อง5 6ล่อง7 8คู่วิ่ง เด่น7ล่อง6ลาวอาเซียนลาวอาเซียน จับคู่ จับคู่6 7 2 7 2 6 3 6 3 6 7วิ่ง6 3วิ่ง6 3กลม6 3ล่อง7 6ล่อง6 7ตัวกลับกันไหมเอาเขามาหมดสุดตัวเลยทั้งไปทั้งกลับเลยบัน6กับ7เอาใส่รถพี่น้องแล้วก็คู่วิ่ง เด่น3เด่นอย่างอาเซียนติเด่น6ล่อง3กลับให้เลยโอ้6 7 7 6ลาวสามัคคี VIP จับคู่ สามัคคี VIP จับคู่ 75 75 97 97 38 วิ่ง 97 วิ่ง เลขเจ็ดว่างามนะพี่น้องเอารถผมจักว่าเป็นเลขเจ็ดที่ดอก ว่างามก็ว่าจะแตกเนาะพี่น้องเนาะ97วิ่ง ผม97ร่อง75ร่อง38คู่วิ่งเด่น7ร่อง9ลาว VIP จับคู่ VIP จับคู่ ลาว VIP จับคู่ 03 03 56 56 67 วิ่ง 6 7วิ่ง 6 7วิ่ง กลม 6 7 ล่อง 6 5ล่อง 5 6ล่อง 0 3คู่วิ่งเด่น 6ล่อง 7ได้กาศาสตร์มาเนาะ ได้อยู่เนาะ ได้ บังอย่าบังนะ ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 6 6 7 7 8 7 8 9 7วิ่ง 7 8วิ่ง 7 8วิ่ง กลม 7 8ล่อง 6 7ล่อง 9 7ผู้วิ่งเด่น 7ล่อง 8 ลาวกาชาดน้องหล้า เข้ามาดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เข้าหมู่ได้แล้ว เข้าเอื้อยกับอ้ายได้แล้ว ลาวกาชาด แตกรูดไปนำหมู่เลย ลาวกาชาด กาชาดจับคู่ 96 67 50 วิ่ง 67 67 วิ่ง กลม 67 รอง 96 รอง 50 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 6 พี่น้อง ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์บอกต่อๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำ ลาวสามัคคี วันที่ 8 พฤษภา 2568 จับคู่ 78 56 67 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 78 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 6 ลาวอาเซียน 76 63 67 กลับกันให้พี่น้อง วิ่ง 63 กลม 63 รอง 67 ไอ้รอง 76 รอง 67 เป็นตัวกลับนำ คู่วิ่งเด่น 6 รอง 3 ลาวสามัคคี VIP 75 97 8 ไอ้ 38 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 75 รอง 38 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 9 ลาว VIP 03 56 76 วิ่ง 67 แม่นมัน 76 67 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 03 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ลาวสตาร์ VIP 67 78 97 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 67 รอง 97 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 8 กาชาด 96 67 50 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 96 รอง 50 พี่น้องแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปได้เอามาแล้วก็ให้เฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวย เงินนองทองไหลเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องทุกผู้ทุกคน พ้อกันอีกมื้ออื่นพุ้นละ มื้อวันที่ 9 พุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี